สวัสดีชาว วี เอส ทุกคนด้วยนะ คือ วันนี้เรามีคำถามมาจากคนคนหนึ่งในเกม เออชื่อว่าอะไรสักอย่างนี่แหละนะ แต่ว่าเราก็จะมาให้คำอธิบายกับเขาแล้วกัน เรื่องหัวข้อวันนี้ก็ตามปกคลิปเลยครับ เพราะอะไร เอ็ม สองสี่เก้า ถึงได้ดีกว่า LAST เดี๋ยวพูดถึงด้านของ LAST ก่อนนะ LAST นี่ตอนตอนยิงมันรู้สึกว่าจะเร็วกว่า เอ็ม สองสี่เก้า นะครับ แต่ว่าบางครั้งความเร็วก็ไม่ได้ดีเสมอไปนะ คือที่ผมบอกว่ามันไม่ได้ดีเสมอไปเนี่ย เพราะว่าเกมเนี้ยตอนตอนเราฆ่าใครสักคนเนี่ย มันจะเป็น delay ใช่ไหมอ่าสมมุติเรา Deagle ยิงหัวคนหนึ่งนัด มันจะต้องมีประมาณแบบศูนย์จุดศูนย์จุดยี่ห้าวิอะไรเงี้ยถึงจะตาย อ่า ประมาณนั้นเลย แบบยังไงที่ผมบอกว่ายิงยิงรัวกว่ามันจะไม่ดีคือเรามันมี delay ก็เท่ากับว่าตอนเรายิงแล้วเลือดมันหมดเนี่ย มันเหมือนกับยิงเกินส่วนหนึ่งไปด้วยนะครับ อย่างเช่น เรายิงเขาประมาณ เอ้ยไม่ใช่ เรายิงเขาด้วย LAST ประมาณสองนัด สองนัดที่หัวตายนะครับ อ่ะเรายิงเขาไปสองนัดที่หัว แล้วที่แบบทีนี้แบบปืนมันรัวเกินไปไง มันเลยลั่นลั่นไปประมาณสามนัดนะครับ สามสี่นัด ซึ่งมันจะทำให้เราเสียกระสุนได้ง่ายกว่านะครับ ไอแนวปืนพวกร้อยนัดอะไรเงี้ยมันเหมาะกับการยิงค้างแล้วก็เดินเดินยิงเลยนะครับ ซึ่งถ้ามันรัวเกินไปแล้วมันเสียกระสุนเร็วเกินไปมันก็จะไม่ดีนะครับ อ่าตอนนี้คนดูก็น่าจะมีคำถามละ เฮ้ยแต่ว่าพี่คือ เอ็ม สองสี่เก้า เนี่ยมันมันไม่แม่นเลยนะ มันไม่มีความแม่นเลยนะ มันเป็นปืนที่แบบห่วยมากเลยยิงยิงไม่ค่อยโดนเลย อ่าเดี๋ยวผมจะบอกให้ว่าทำไมถึงมันได้ทำไมถึงมันดีกว่า M เอ้ยไม่ใช่ทำไมมันทำไมถึงมันดีกว่า LAST นะครับ คือมันมีเทคนิคทำให้ยิงแม่นอยู่นะครับ แต่ว่ามันต้องเป็นสำหรับคนที่แบบคุ้นชินกับ เอ็ม สองสี่เก้า มาแล้วนะครับ มันต้องแบบคุ้นชินแบบโคตรๆเลยนะ ถึงจะเล่นแล้วยิงออกมาแม่นมากๆ ซึ่งใครที่เล่นอยู่แล้วก็น่าจะรู้ว่า เอ็ม สองสี่เก้า แรงกว่า LAST นะครับ LAST LAST เบากว่าแต่ว่าแม่นกว่า ส่วน เอ็ม สองสี่เก้า แรงกว่า แต่ว่า แต่ว่าช้ากว่านะครับ ส่วน LAST ลืมลืมบอกไป LAST มันดีดดีดกว่า เอ็ม สองสี่เก้า นะครับ คือ เอ็ม สองสี่เก้า เนี่ย มันสเปรย์ช้า แล้วมัน มันทำให้กระสุนหมดช้าไปด้วยนะครับ แล้วมันทำให้แบบ delay kill ตอนเรายิงคนฆ่าไปหนึ่งคนเนี่ย เราจะได้แบบใช้กระสุนสองนัดไปพอดีในการฆ่าเลย ไม่ใช่แบบยิงเบิ้ลไปสอง สาม สี่ ห้านัดอะไรอย่างนี้นะครับ มันหมดไวเกินไปนะครับ โอเค เดี๋ยวไปดูเทคนิคการยิง เอ็ม สองสี่เก้า ให้แม่นดีกว่านะครับ อ่ะ ไปดู ไปดูเลย เทคนิคก็ง่ายๆเลยนะครับ ตอนยิงเราก็แค่ต้องดูลูกวิถีกระสุนนะครับ ลูกวิถีกระสุนเขาแบบ เออ มันจะออกไปแบบเฉียงซ้ายเฉียงขวาบ้างนะครับ อ่ะ อย่างตอนเรากดยิงประมาณ สองสาม นัดแรกเนี่ย มันจะดูแม่นยำกว่านัดอื่นๆที่เรายิงสเปรย์ออกไปนะครับ ซึ่งระยะไกลก็คือแบบมันจะโดนแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ว่าระยะไกลเนี่ยเราก็ต้องมีทริคบอกกันอยู่บ้างนะครับ คือทริคระยะไกลเนี่ยก็คือเราต้องดูตามเส้นวิถีกระสุนนะครับ อ่ะ ดูตามในคลิปเลยก็จะประมาณนี้นะครับ คือทุกคนก็น่าจะเห็นแล้วว่าผมยิงตามเส้นวิถีกระสุนที่มันออกไปนะครับ ดังเช่นตอนที่แบบผมกดสเปรย์นะครับ กระสุนมันจะเริ่มออกออกไปแบบแนวเฉียงซ้าย ซ้ายขึ้นบนนะครับ ผมเลยแบบหันต่ำขึ้นแล้วก็หันหันไปทางขวาให้ไอ้ตรงจุดที่ผมยิงเนี่ยมันไม่ตรงกับจุดนะครับ อ่ะ และทีนี้มันเลยโดนหัวนะครับ ใครเห็นคลิปนี้ก็ลองไปใช้ดูกันได้นะครับ ได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว เอ็ม สองสี่เก้า ก็จะเป็นปืนที่น่าจับตามองที่สุดแล้วนะครับ แล้วก็เป็นปืนบุกชั้นดีเลยล่ะ เป็นปืนบุกแคมป์ ปืนบุกนู่นนี่นั่น ถ้าทุกคนเล่นยิงระยะไกลเป็นนะครับ มันจะเป็น มันอาจจะเป็นปืนที่โดนแบนในการวอลแคนก็ได้นะครับ สำหรับทริคในวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ แล้วก็ขอโทษที่ไม่ได้ลงคลิปบอกสาระเกี่ยวกับเกมนี้ประมาณหนึ่งสัปดาห์นะครับ พอดีว่าติดอีลูนะออนไลน์นะครับ ฟาร์มยาวเลย ไปเจอคลิปหน้า